โอเฮโอละนา ลมพัดลมเพโอเฮโอละนา ลูกฆ่าพ่อปรากฏข่าวให้เห็นตามบทกลอนลำตัดที่นำเสนอตรบจ่าย เออเออมีคนสองคนที่ไม่ยกคือ รอรอรอฟังแอบฟัง ยาเสพติดมันไม่ดี มาวันนี้ขอบอกเล่าใครชวนทดลองอย่าเชื่อเขาบุหรี่เหล้ากาวยาบ้ายาไอยาอีมันมีหลายแบบกระท่อมกัญชาใครว่ารสแซ่บอย่าแอบทดลองหนาผงขาวเฮโรอีนปลูกทางถิ่นภาคเหนือมอร์ฟีนฝิ่นไม่น่าเชื่ออยู่ติดเขตประเทศพม่าเราเป็นเยาวชนอย่าไปสนใจลองมีครั้งที่หนึ่งต้องมีสองและครั้งที่สามสี่ห้าพ่อแม่เราต้องเศร้าใจลูกสาวลูกชายถูกจับ ครูอาจารย์ต้องฝันดับลูกศิษย์ถูกจับยาบ้าทั้งสุขภาพร่างกายก็เปลี่ยนไปไม่ป้อปดความหล่อความสวยหายหมดความเกรี้ยวโกรธถามหาร้ายไม่ดี ในทีวีมีให้เห็นเปรียบเสมือนตายทั้งเป็นเป็นข่าวเด่นเต็มตาเทชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทาลมกาวมันไม่ดีเอ้ยลมกาวมันไม่ดีทั้งเราบุรียาอีกัญชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทาสุรามันไม่ดีเอ้ยสุรามันไม่ดีทั้งเราบุรียาอีกัญชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทาตีกันมันไม่ดีเอ้ยตีกันมันไม่ดีทั้งเราบุรียาอีกัญชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทาหมอบขับมันไม่ดีเอ้ยหมอบขับมันไม่ดีทั้งเราบุรียาอีกัญชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทาหนีเรียนมันไม่ดีเอ้ยหนีเรียนมันไม่ดีทั้งเราบุรียาอีกัญชา ลมพัดลมเพโอเฮโอละทา คือผมได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นวิทยากรครูตำรวจแด บรรยายยาเสพติดเกี่ยวกับ เรื่องพิษภัยของยาเสพติดในสถานศึกษาในทุกโรงเรียนเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาการที่นำเอาทฤษฎีเอา เนื้อหาวิชาการไปนำเสนอ เด็กบางทีก็ภาครับก็อาจจะเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาคือเขาจะรับฟังเราแค่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีหลังจากนั้นเขาก็จะไม่มีสมาธิก็เลยไป คิดค้นผสมผสานนะครับกลั่นกรองในแบบ ร้อยกรองที่มีสัมผัส นอกสัมผัสในสัมผัสบังคับในแบบฉบับของลำตัดซึ่งอาจจะไม่ตรง กับ ต้นฉบับจริงๆก็ขอประทานอภัยครูลำตัด ทุกๆท่านนะครับถ้าติดตามอยู่นะครับเพียงแต่อยากให้เด็กเกิดความสนุกสนานเกิดความบันเทิงแล้วเราก็สอดแทรกเนื้อหาสาระยาเสพติดแล้วก็ ปัญหาที่พบกับชีวิตประจำวันเช่นว่ารถแว้นหมอบขับยกพวกตีกันการดูคลิปโป๊การหนีเรียนการติดเกมเราก็สอดแทรกแล้วก็บรรยายให้น้องๆได้รับทราบและเข้าใจ